สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ทุกคนเด้อวันนี้ก็ มาพอกับช่องน้องเกสาวผู้ไทยอีกแล้วเนาะมื้อนี้มาพอกันอยู่ที่บ้านนะบ้าน อยู่ที่วัดมหาโศกเนาะทุกคนเนาะบ้านอีหยังก็บ่จื้อบ้านเนาะทุกคนคือว่าบ้านโศกไส้นี่แหละเมือง อาจจะทั้งทองแขวงสะหวันนะเขตอันนี้ก็คือเฮามาวัดนี่ ใส่สิ้นเนาะค่ะทอค่ะถูกเฮามาอันนั้น มา วัดกับสาวๆ มือกล้องเฮาน้องน้ำเพชรขอเสียงในอยน้องน้ำเพชร
สบายดีทุกคน
แล้วก็หลานสาวอีกผู้หนึ่ง
เป็นไรแล้ว
เป็นนามพร้อมนะทุกคน แล้วก็น้องแฝดอู้น้องแฝดอยู่ปุ่น สบายดีแน่ น้องแฝด สบายดี สบายดีแน่
สบายดีนะลูก สบายดีก่อน
มามื้อนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะทุกคนนะ
สบายดีทุกคน
ลูกน้ำสาวผู้ไทย
มาวัดมหาโศก
มื้อนี้เอ้ยน้องได้ทรงผมใหม่นะทุกคนนะ ใส่ไหล่กว่าเดิมเนาะเมื่อวานนี้ไปตาม นี่มือกล้องเฮา
สบายดีทุกคน วันนี้เรามาวัดมหาโศกกัน
ไปเข้าไปถวายน้ำปะ เอาน้ำสามแพ็ค
ไป
ไป
ลิน
นั่นเลย
เตย
นั่นเลย
เอาเพิ่นเอาไปเพิ่นละ น้ำเพิ่นขายอยู่ในวัดนะ แพ็คหนึ่งสาวพันคันขายอยู่นอกนะแพ็คหนึ่งสิบสามพันเนาะพี่น้อง หึ อันนี้สิบเอ้ยอันนี้สาวพันแพ็คหนึ่งคันปกติอยู่ข้างนอกนะสิบสามพันกี้ มาถวายน้ำ มามาเตอเลอลินเตอเลส พอกระเสือน แต่หูได้ฮะนะอันนี้หาดละ มาเนี่ยเลย
เอ๊ะมันไหม
มาถวายน้ำ
เปิ้ลมาลูก
ขน้อยมาถวายน้ำ
เอา
ไม่ออกเกสรไม่ออก
อันนั้นใส่ น้ำปัจจัยใส่นี่แล้วแต่ น้ำมาละเด้อ
ปัจจัยละ
เขาไม่ได้ถืออหยังมา
ผ้ากาวคำถวายน้ำ
เพิ่มมีเงินสด
พัดหนึ่งสองพันกระจายเพราะว่ามันได้ผ้ากาวเป็นภาษาบาลี
นี่บอก
อ๋อโดย ใส่ปัจจัยนะพี่น้อง ใส่ปัจจัยใส่อันนี้บ่
นี่นี่ใส่นี่บ่
เนี่ย นี่เนาะสอนทำแบบนี้เนาะ
มาไว้มาไว้
อันนี้เราตอบบันนี้
เอานั้นเขียนอนุญาตเด้อ
เออบ่อยากก็ได้มั้ง
เป็นน้ำเพชร
เออครับ
น้ำกันมันเชื่อ
เจ้าเด็กก็ได้
เอาตั้งอกตั้งใจได้ยินบอก
เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
น้ำเพชร
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมายังภันเตพุทธกังธนานิภิกขุสังฆัสสะโอโนสยามะ สาธุโนภันเตภิกขุสังโฆอัมหากังติกรตังนิตยาสุขายายาวานิพานาโหตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าน้อยชื่อจะไหนบอกชื่อมาจะได้พูด
น้ำเพชร
ฮะ
น้ำเพชร
แม่ออกนำเพชรแม่ออก
เกสร
ฮะ
เกสร
แม่ออกเกสรแม่ออก
ปทุมมา
ฮะ
ปทุมมา
ปทุมมา
แม่ออกนำเพชรแม่ออกเกสรแม่ออกปทุมมาขอน้อมถวายอุทกังธนานิปยาธนานิให้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอให้พระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์และความสุขของพวกข้าน้อยทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ตั้งใจดีแล้ว กระทำลงไปในวันนี้ขอให้บุญกุศลตัวนี้จงไปหอดไปถึงปู่ย่าตายาย ครูภาษาอาจารย์ญาติกาวงศาคณาญาติที่ล่วงลับลับขันจากโลกนี้ไปสู่ฟ้าลาโลกเบื้องหน้าขอให้พวกท่านทั้งหลาย จงมาหนอมมาลามาหาพ่องเอาส่วนบุญกุศลนี้ <coughs> ถ้าพวกท่านบ่ฮู้บ่ทราบว่าพวกขน้อยมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้ขอฝากเทพเจ้าเหล่าเทพาทั้งหลายจงนำเอาข่าวสารอันนี้ ไปบอกเหตุแก่พวกท่านถ้าตกที่หายขอใหญ่มาสู่ที่ดีตาตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์และมีแต่ความสุขถ้ามีความสุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตราบต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพาน
มีบ่
ในอนาคตการเบื้องหน้าพุทธสาธุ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 อนุโมทามิ
สาธุ
ก่อนเด้อ อภิวาทนาสีลิสนิจังมุทาปเจนิโนจัตต เปตานาปุชาเจกตาอุลลาภลัญจา ภิกขุนามานุปตินังตมเมหิปุญญังปสุตังนาปกันติทังโวยาตินังโกตุสุขิตาหุตุญาตโย สุขีตนังปริหารันตุสัพพทานังสัพ เพยากาสัพเพสตาสตาวันตุเวลาสุขาสิวิโนกตังปุญญาพลังไม่หังสัพเพภาคีภาวันตุเตสาธุ
ไม่พอมาเลย
ไปจักๆแล้วแหละ
ถูกว่านางถูกว่านางถูกนี่ดิ
ถูกแล้วแม่ว่ายังมาถูกนะเติดเสื้อแล้วเติดลิ้น
นี่
มามานั่งถูกแล้ว
ตัวยัง
<laughs> ถูกแล้วถูกแล้วถูกยาแล้ว
ถูจ้าไว้
นี่หน่อยแดนเมื่อ
ถูกจ้า
แดนเมื่อบอกพ่อแม่ว่าผีน้อยผีหน่อยว่าผีว่า เป็นตัวตอนนี้
อืมท่านี่บ่
แม่
อ๋อหั่นน่ะตัวดำๆนะเห็นบ่ท่านี่
บอลออกมาเบิ่งปล่อยออกมาก็พอดีไล่หยอกกันได้กระเด็นออกจ้ะ
อ๋อเด้หั่นน่ะเห็นบ่นี่ยกแขนอันนี้อยู่น่ะฟูฟูฟู
อืม
อ๋อทาง
เนาะ
อืม
แดน
ไอ้ถูกนะบ่ลูกถูกนะบ่
แดนไล่หยอกกันได้กระเด็นออกจ้ะ
ตื่นบ่ไปยินบ่
เพิ่นบ่ครบบ่เออเพิ่นก็เฮ็ดตามภาษาเพิ่นเนาะ
บ่ครบแล้วแต่ว่าเพิ่นเพิ่นติดไปหัน
อึบ
แล้วก็สิเมื่อหันดึงเข้าไว้
อ๋อเพิ่นจะเฮอมีหมู่ลิ้นเนาะ
กอดขาเข้าไว้ แล้วก็สิเมื่อแล้วก็
คือคนเนี่ยเนาะ
เออ
ก็ก็สิเมื่อแล้วเพิ่นก็หายหายบ่ให้เขาเมื่อ
เห็นบ่น่ะมันเรียมือ
น้ำเป็ดน้ำเป็ด
พาไปเบิ่งไกลๆที่เพิ่นเปิดกันหมู่ติ
เป็นเท่านี้ป้าพากันไปเบิ่งก่อน
ไปไปเบิ่งบ่
นี่พี่น้อง
มือ
เด็กๆเพิ่นยังมาเบิ่งอันนี้เนาะน้องธนี เห็นบ่พี่เลอะอันนี้นะเห็นบ่อันหยังเนาะว้าอันหยังนี่ทุกคน
จับมือแล้ว
ฮะ
แล้วพาน้องมาเพิ่ม
ระวังเด้อระวังเด้ออือหาก็เห็นใกล้ๆมานี่เด้น้องเกกับทุกคนน้องเพิ่นมือยาวอีหลี
บ่น้องมือนะ
น้องเพิ่นมือยาวๆเนาะ
เบิ่นหนาวหนาวนี้มันมันมันตื่น
เออ
สบายดีสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อน้ำเพชรน้ำเพชรเห็นหลายเธอแล้วบ่
มัน
หากก็เห็นเธอแรกบ่เป็นอะไรอืมมือพะยาวกว่าเนาะคือว่า
มันมีก็มาบ่ายดีแต่เวลามันก็มาบ่ายดีตาลิงนะ
อืม เว้าบ่เป็นลูกเพิ่นเว้าบ่เป็นลิงเว้าบ่เป็น
ยังไงมือจับเฉยๆกินข้าวไป
เนี่ย
อืมผิวมาตัวดำมาเลยเนาะขาวแต่บนแก้มหั่นไปไป
อุ้มมาอุ้มมา
ไปเลาะว่าปะนี้
มามีปัดเหรอมาไหม
ไปเบิ่งพาเบิ่งแล้วก็ไปต่อปะ
ก็บ้านลูกตาล
อืมไป ยานได้ปะ
ทานได้มันก็พูดได้ไม่ต้องมา
มันครบลูกได้ยานได้โอ้หน่อไม้ก็กำลังหืนงามอีหลีพี่น้องเป็นหน่อไม้พี่เลยคือหน่อไม้ไผ่บ้านคอนซีแมนอันนี้บรรยากาศสูงประมาณสามโมงสี่โมงแรงเนาะพี่น้องแต่คืออันแดดบ่ได้อ้อพอดีแน่ลมพัดเย็นเย็น
น้ำไหล
น้ำไหลบ่ญี่ปุ่นดอกไม้อหย่างอันนี้เนาะผู้เลอผู้ซื้อแน่เนาะพี่น้องงามดิอันนี้ภายในวัดเนาะพี่น้องเนาะก็เคยมาแล้วดอกคันผู้เลอเบิ่งก็อาจสิเห็นคลิปที่น้องกีเคยลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลานค่อยก็ไปพุ่นละหลานไอ้น้ำหลานสี่คนเอื้อยคนหนึ่งพากันมาถ่ายรูปเก็บไว้
อะไรได้
ศาลาองค์คำเบิกอาจารย์ก็ดีเนาะศาลาองค์คำเบิกอาจารย์ที่ที่นั่นนั้น
เอาเดี๋ยวบ๊ายบาย เอาไหม เอาถ่ายฮัลโหลสิงานเข้าไป โอเค
มันในมุมใหม่เนาะ
เด้อหนึ่ง ศูนย์จุดห้าแล้ววะ เจ้าก็อย่าเอาตัวมันก็เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อันนี้เบื้องหลังเนาะเธอเพิ่นถ่ายคลิปลง
ไม่เด้อ
<laughs>
มือปั้น
ปะปะ
งามได้
ปะเด็กๆไปก่อนแล้วเพิ่นไปไหว้ก่อนแล้วพูดทุกคนเห็นบ่ นั่น กล้องเก๋นะมัน มันสั่นทุกคน มันสั่นงิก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 คันเอา
จ้า
หนึ่งขึ้นไปนะคันถ่ายศูนย์จุดห้าแล้วพอได้อยู่
ยามบาบาขึ้นไปได้ดูตามทางบัดนี้
อืมเดี๋ยว
เนาะ ยามบาบาขึ้นไปโดยนะตามทางมีหกแห่งด้วยกันขึ้นไปดูญาติโยมก็มีหกแห่งด้วยกันนะ มีหกแห่งด้วยกันเนาะที่ว่าพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาจัดสรรปัญญาขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ
สองล้านล้าน
แก่ญาติโยมเนาะหรือว่าเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ ให้แก่ญาติโยมนะ
สามคนมันไปก่อนเด็กๆแล้วเนาะ
น้ำมา
แห่งก็คือจากมุกดาองค์โพนันตาพุทธบุญญาพระประเสริฐน้อยแห่งที่สองเราลงมา จากองค์พระพุทธมหาเถรองค์จำเริญนะองค์พระใหญ่เนาะ
อืม
ต่อไปองค์เวสสุวรรณ
ได้ละบ่
ได้แล้ว
จากนั้นองค์
อันนี้พระเวสสุวรรณ ตามเด็กๆก่อน อันนี้ก็สีรอบได้ได้พี่น้องเอ้ย ภายในเขตวัดก็ประมาณนี้เนาะ
สุดท้ายพระอุปคุตบ้านใจน้อง องค์แห่งเด็ก
นี่เพิ่นกำลังสิ เทอันนี้ไหม
บาท
เทพื้นไหมให้ทางยาง
ญาติโยม
ไปฮอดพุ่นเลย
ว่าเดือดความเข้าไปนอบกันไปด้วย นอกหุบกาบก็ละว่าเดือดความก็ลมนอบนอบนะตั้งจิตใจ
วันนี้ก็สิกลับแล้วเด้อวันนี้ก็ทุกคนเอ้ย
ที่รัตนตรัยนะ
บายบายเด้อนะสิพากันกลับแล้ว แล่นนำหลานเนาะจีย้อนอีกเป็นเพิ่นดินเพิ่นแล่นไปทุ่งหญ้าก่อนละ บายบายแล้วนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ในเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อให้พี่น้องมาคลิปนี้ค่ะ
บ๊ายบาย ฝากไปติดตามน้ำเพชรสาวผู้ไทย
แน่เด้อ
แน่เด้อ
เห็นเนาะ
ถ่ายให้หน่อย